พสกนิกรชาวไทยนะครับได้ร่วมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และปฏิบัติธรรมนะครับถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ที่วัดสิงห์ทอง ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน พร้อมด้วยพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์และสามเณรจำนวน สี่สิบหก รูป ปล่อยพันธุ์ปลาสัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลจำนวน สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว และถวายพระพรโดยผู้นำสามศาสนาประกอบด้วยศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก